สวัสดีค่ะ เจนแคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะเจนจะมาแนะนำวิธีการอัพ P.Aubameyang จากแพ็ค Club Selection เชลซีกันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 56 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพ P.Aubameyang ให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ Play Style คือ อัพการจบสกอร์ 8 การเลี้ยงบอล 4 เกมลุก speed ต้น 11 ความเร็ว ความอึด 8 ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ 5 จะเหลือ point อยู่1 point นำไปอัพ play style เพิ่มได้นะคะ P.Aubameyang จะตันอยู่ที่ 94 นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 97 เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ 97 ก็ต่อเมื่อค่าทีม play style รวมไม่ต่ำกว่า 99 นะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย